สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ช่องจริงจริง Channel ภูมิใจนำเสนอ ความม่วนความซื่นให้พี่น้องได้ซื่นอกซื่นใจ พร้อมมอบความสุขให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนกันเลยจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ช่องจริงจริง Channel สิพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำยากะทิค่ะ ทำน้ำกะทิโดยแม่ครัวหัวป่า เจ๊บุ๋มบิ๋ม แห่งนครม่วง 30 กันจ้า เบิ่งติค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้ำข้าวปุ้นกำลังเดือด กำลังร้อนสดๆ จ้า เป็นตาแซ่บบ่คะ ฟดบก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 อยู่ตอนนี้ เฮาก็ปล่อยให้น้ำมันฟดไปจักหน่อยก่อน เฮาจั่งสิมาเติมเครื่องเคียงกันนะคะ น้ำเดือดคักแล้ว เฮาก็พร้อมใส่เครื่องเคียงกันเลยจ้า เจ๊บุ๋มบิ๋มเพิ่นก็สิใส่ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่กับลูกชิ้นปลาลงไปในน้ำกะทิของเฮานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หลายๆ แซ่บหลายค่ะ ตักลงไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ตีนไก่นี่เฮาก็จะต้มแยกต่างหากนะคะ ต้มให้มันเปื่อยๆ เพื่อที่จะให้เฮากินง่ายๆ กินแบบละลายในปากนะคะ ท่านผู้ชมคะ เป็นจั่งใดคะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ ตีนไก่ก็มีแต่ตีนใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น น้ำยากะทิแล้วแล้วนะคะ ก็สิพาอาจารย์ดามากินข้าวปุ้นให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะว่าแซ่บบ่ อุ้ย เพิ่นตักคำบักใหญ่หนึ่ง เป็นตาแซ่บบ่คะอาจารย์ดา เอากินเบิ่ง กินเบิ่ง กินเบิ่ง มันรสชาติแนวใด เป็นตาแซ่บบ่ เอากิน กิน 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 โอ้ย เสียงกินจวบจาบจวบจาบ ยำจุบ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  เป็นตาแซ่บบ่คะ ตอบแหน่ค่ะอาจารย์ดา แซ่บบ่ กินคำใหญ่โพดโพบักโมบักแตง ผู้ใดก็บ่กินส่ำเจ้า เอากินไป กินไป กินเร็วๆ ตัก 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 ตักคำใหญ่ๆ เล็งเจ้าเล็ง อุ้ย เจ้ากินเป็นตาแซ่บแฮงเด้อ ขนาดข่อยก็ยังอยากกินนำ ท่านผู้ชมสิบ่อยากกินนำบ่คะ มีแต่คำใหญ่ๆ ค่ะ เอากิน กิน กินตีนนำ กินตีนนำ เอ เอากัดเบิ่ง กัดเบิ่ง โอ้ย ดูดจวบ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 อยู่ ตีนใหญ่ๆ เพิ่นว่า ละลายในปากบ่คะ เอากัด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  หาแนวมาใส่กระดูกแหน่เพิ่นว่า เอากัดกัดกัด จวบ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  ดังขวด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 อยู่ เอากินกินกินให้มันมีมารยาทแหน่ กิน อย่ากินคำใหญ่หลาย เพิ่นสิอยากนำ เอาตักตักตักข้าวปุ้นเบิ่ง เอากินเข้าไปติล่ะ โอ้ย มันสิคาคอแม่นบ่น่ะ เอากิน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  กินลงไป เออ เอากระดาษมาให้เพิ่นแหน่ เช็ดออก เช็ดออก ตักคำใหญ่ๆ ตักคำใหญ่ๆ ตักอีก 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 คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะ พุ้นล่ะ ใส่คำบักใหญ่หนึ่ง พรวดพราด พรวดพราด โอ้ย ดูดฮอดเส้นข้าวปุ้น เอา ตัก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  กินตีนบ่ อ๋อ กัดกัดกัด เพิ่นว่า โอ้ย มาตรฐานแฮง ละลายในปากอีหลี เอา เต็มปากเต็มคำ เต็มปากเต็มคำ พุ้นล่ะ เอาไปเอามาสิเบิดละพี่น้องเอ้ย เอากิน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 ลงไป กินลงไป โอ้ย เส้นข้าวปุ้นไหลรึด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 ลง แซ่บคักเพิ่นว่า กินตีนอีก กินตีนอีก กัด เจ้าคือกินเป็นตาแซ่บแท้ดาด้า อ๋อ เอากิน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  เร็ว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  หันมาอีกเทื่อสิเบิดจานละพี่น้อง เหลือคำสุดท้ายแล้ว เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นยังส่ำนี่ล่ะ จากจานใหญ่ๆ โอ้ย สงสัยคงสิแซ่บแฮง สุดท้ายแล้วอาจารย์ดาว่าสุดยอด อร่อยที่สุดในโลก